พบกันคราวนี้นะคะโอปอก็มีแง่มุมดีๆสำหรับผู้หญิงมาแชร์กันค่ะ นั่นก็คือการใส่ใจแล้วก็ดูแลเรื่องธรรมชาติที่อาจไม่ใช่เรื่องธรรมดาค่ะ ทั้งนี้นะคะก็เพื่อเป็นแนวทางในการดูแลป้องกัน และเลือกสิ่งที่ดีที่สุดอย่างถูกต้อง ยามเมื่อโรคภัยต่างๆมาถึงนั่นเองค่ะ เราอยู่กับรองศาสตราจารย์นายแพทย์อำพันธ์นะคะ ตอนนี้โอปออยากให้คุณหมอค่ะ ช่วยอธิบายเรื่องของการผ่าตัดผ่านกล้องทางสูตินารีเวชค่ะ
ผ่าตัดผ่านกล้องทางนรีเวชใช่ไหมเป็นการผ่าตัด ถามว่าสมัยใหม่ก็คงสมัยใหม่แต่จริงๆมันก็สิบกว่าปียี่สิบกว่าปีมาแล้วนะครับเมื่อก่อนเราก็จะเป็นผ่าใหญ่เปิดหน้าท้องนะครับเป็นแบบแผลใหญ่นะครับ แต่ปัจจุบันเนี่ยเราก็จะใช้ กล้อง ในการช่วยผ่าตัดนั้นเครื่องมือจะเป็นเครื่องมือเล็กๆขนาดประมาณหนึ่งเซน นั้นแผลเราจะประมาณหนึ่งเซนนะครับ ก็ใส่เข้าไปเพื่อที่จะช่วยในการผ่าตัด ส่วนใหญ่ก็จะประมาณสัก สามถึงสี่ รูนะครับที่ใช้ในการผ่าตัด เมื่อแผลเล็กเนี่ยการหายก็จะเร็วนะการปวดก็จะน้อยฟื้นตัวก็จะเร็ว พังผืดที่เกิดในช่องท้องก็จะน้อยแผลเป็นก็จะน้อยนะครับนั่นก็เป็นที่นิยม ในปัจจุบัน
แล้วจะมีข้อจำกัดอะไรบ้างไหมคะ เกี่ยวกับการผ่าตัดผ่านกล้องเนื้องอกมดลูกเนี้ยค่ะ
ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยการผ่าตัดผ่านกล้อง แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของผู้ป่วยทางนรีเวชเกือบทั้งหมดเนี่ย จะสามารถผ่าตัดผ่านกล้องได้นะครับ เด่นๆคงจะเป็นที่เป็นข้อห้ามหรือว่าเป็นข้อระวังหรือไม่อยากทำ เพราะว่ามันอาจจะได้รับอันตรายก็คือว่าก้อนใหญ่มากๆนะเพราะใหญ่มากคงไม่ไหวนะ อันที่สองก็เป็นพวกมะเร็งที่ประเภท ลุกลามนะครับเป็นค่อนข้างมากนะครับอันนั้นก็ไม่ค่อยมีใครอยากทำ นะครับส่วนอันสุดท้ายคงเป็นเรื่องของผู้ป่วยที่มีประวัติเคยผ่าตัดซ้ำซากผ่าตัดในช่องท้องนะครับ ผ่าตัดมาหลายครั้งผ่าตัดตัดต่อลำไส้ผ่าตัดใหญ่อะไรต่างๆพวกนี้โอกาสที่ลำไส้จะมาติดที่ผนังหน้าท้องเวลาเราจะผ่าตัดผ่านกล้องเนี่ยเราจะต้อง ใส่เครื่องมือเข้าไปนะครับซึ่งบางครั้งอาจจะได้รับอันตราย ต่อลำไส้ได้ก็คงจะมีสามปัจจัยใหญ่ๆนะครับ ที่เป็นสาเหตุนะครับทำให้ เราไม่อยากทำ นะหลีกเลี่ยงการผ่าตัดผ่านกล้อง ก็โรคทางนรีเวชอย่างที่บอกฮะเกือบทุกโรคเลยนะครับแต่ที่ทำประจำนะก็จะประสบการณ์ตัวเองเนี่ย แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ คงเป็นเนื้องอกมดลูก แล้วก็โรคช็อกโกแลตซีสต์ โรคยอดฮิตของสตรีนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งที่น่าสนใจคือท้องนอกมดลูก นะครับซึ่งพวกนี้เนี่ย ทำเร็วมากนะเร็วกว่าการผ่าตัดถ้าเป็นตัดมดลูกเนี่ยจริงๆแล้วมักจะใช้เวลาผ่าตัด นานกว่านะครับ นานกว่าเปิดหน้าท้องแต่ถ้าเป็นท้องน้องมดลูกเนี่ย เร็วกว่าด้วยซ้ำนะ แผลน้อยกว่าผ่าตัดได้เร็วกว่าฟื้นตัวเร็วกว่าแทบจะมีข้อดีทุกอย่างเลย นะครับนั้น ผ่าตัดน้องมดลูกนี่ท้องน้องมดลูกนี่ถือว่า เป็น ข้อบ่งชี้เลยในปัจจุบันแทนการผ่าใหญ่แล้ว ยกเว้นว่าคนไข้ตกเลือดช็อกมาต้องเร่งด่วนนะครับอันนั้นคงต้องผ่าใหญ่แต่ถ้าไม่มีอาการอะไรเลยเนี่ย แค่เล็กๆน้อยๆสามารถรอได้เนี่ย ผ่าตัดผ่านกล้องถือว่าเป็น เป็นข้อบ่งชี้ไปแล้ว ส่วนการผ่าตัดใหญ่นี่ถือเป็นทางเลือกไปแล้วนะ กลับกันแล้ว นะครับส่วนการผ่าตัดเยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่หรือโรคช็อกโกแลตซีสต์ก็เช่นเดียวกันนะครับ แต่แม้แต่สูติแพทย์ สูตินรีแพทย์เองเนี่ย หลายท่านถ้าไม่ได้ทำท่านผ่าตัดผ่านกล้องเนี่ย ก็ยังไม่ไม่ไม่รู้นะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเป็นเรื่องของโรคทางช็อกโกแลตซีสต์หรือเนื้องอกมดลูกที่มีขนาดไม่ใหญ่เนี่ย การผ่าตัดผ่านกล้องถือว่าเป็น เป็นตัวเลือกละนะครับขณะที่ผ่าตัดใหญ่นี่กลับกลายเป็น ทางเลือกไปแล้วนะครับ
แล้วเนื้องอกขนาดไหนที่เรียกว่าใหญ่คะ
ครับสำหรับขนาดเนี่ยซึ่งเป็นที่เมื่อกี้ผมแจ้งไว้ทราบนะครับว่าเป็นข้อจำกัดอันหนึ่งของการผ่าตัดผ่านกล้อง โดยทั่วไปแล้วเนี่ยขนาดที่เราจะใช้ ในการผ่าตัดผ่านกล้องเนี่ย มักจะต้องมีขนาดเนื้องอกที่ไม่เกินระดับสะดือ นะครับเพราะว่าเรามักจะแทงกล้องที่ตำแหน่งสะดือนะครับเพราะนั้นเนี่ยถ้ามันถึงระดับสะดือหรือใกล้สะดือมากๆเนี่ย มันจะไม่สามารถผ่าตัดผ่านกล้องได้ ยกเว้นเราจะต้องแทงเหนือขึ้นไปซึ่งมันอาจจะอันตราย นะครับนั้นโดยทั่วไปก็มักจะ ก้อนไม่ควรจะใหญ่เกินระดับสะดือนะครับ ในกรณีที่มันใหญ่เกินหรือใกล้ๆเนี่ยบางทีเราก็อาจจะโดยเฉพาะเนื้องอกมดลูกเนี่ยเราอาจจะฉีดยาใบทองนะครับเป็นยาใบทองเทียม ซึ่งพวกนี้ก็สามารถลดขนาดมดลูกได้ เมื่อขนาดมดลูกเล็กลงเราก็ค่อยมาผ่าตัดผ่านกล้องกันอีกหนึ่งทีหนึ่งครั้งหนึ่ง นะครับ อันที่สองก็เมื่อกี้ที่ผมแจ้งไว้ทราบเรื่องของมะเร็งนะครับส่วนใหญ่ที่เจอบ่อยคือมะเร็งรังไข่ นั้นโดยทั่วไปถ้าเราอัลตราซาวด์หรือเราตรวจภายใน แล้วพบว่าสงสัยว่าผู้ป่วยรายนี้จะเป็นมะเร็ง เรามักจะไม่แนะนำผ่าตัดผ่านกล้อง
เอ๊ะส่วนใหญ่ที่นิยมผ่าตัดผ่านกล้องกันเนี่ยค่ะจะทำให้เกิดแผลสักกี่แผลคะคุณหมอ
โดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยเราจะมีกล้องอันหนึ่งนะครับเป็นเป็นเอ่อเป็นเครื่องมือที่ว่าเป็นกล้อง ซึ่งมีขนาดประมาณเท่านิ้วชี้ผมเนี่ยนะประมาณหนึ่งเซนนะครับหรือสิบมิลลิเมตรนะเราจะใช้ว่าสิบมิลลิเมตร ใส่เข้าไปที่รูสะดือ นะครับซึ่งตรงนี้ก็จะปิดบังทำให้เราไม่เห็นแผลเป็นนะครับ ส่วนเครื่องมืออีกสองตัวหรือสามตัวเนี่ยก็จะเป็นเครื่องมือเล็กๆนะฮะประมาณครึ่งเซน นะครับซึ่ง แทงเพื่อที่จะใช้สำหรับ จับ ใช้กรรไกรตัดอะไรต่างๆ เพราะนั้นโดยรวมแล้วก็จะมีประมาณ สามถึงสี่ รูนะครับ ในเคสที่ไม่ยากเนี่ยก็จะเป็นกล้องหนึ่งรูใช่ไหมครับ แล้วก็ผู้ผ่าตัดเองเนี่ยก็จะถือเครื่องมือสองตัว อีกสองรูนะครับ ผู้ช่วยจะถือกล้อง ผู้ผ่าตัดใช้มือสองมือนะครับ เพราะนั้นก็จะเป็นสามรู แต่ถ้าเคสที่ยากเนี่ยผู้ช่วยเองมือหนึ่งถือกล้องอีกมือหนึ่งต้องมาช่วยเราจับเครื่องมือด้วย เพราะนั้นก็จะกลายเป็นสี่รู
และอาการหลังการผ่าตัดผ่านกล้องเนี่ยผู้ป่วยจะต้องพักฟื้นนานไหมคะ
มันน้อยกว่าผ่าใหญ่เยอะนะครับ สมัยโบราณนี่เราต้องอยู่ต้องสามวันห้าวันใช่ไหมสามวันนี่ถือว่าเร็วมากนะครับ เฉลี่ยก็สี่วันห้าวันนะครับ แต่ผ่าตัดผ่านกล้องเนี่ย ผู้ป่วยบางรายเนี่ยขอกลับบ้านตอนเย็นนะ ถ้าเราผ่าเช้าเนี่ย บางรายขอกลับบ้านตอนเย็น หรือผ่าเย็นเนี่ยตอนเช้าก็ขอกลับบ้านแล้วนะครับ นั้นโดยทั่วไปแล้ว แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของเคสเนี่ยจะกลับบ้านภายในหนึ่งวัน ค้างคืนหนึ่งคืนนะครับ พรุ่งนี้ก็กลับ เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ฮะจะกลับภายในสองวันข้อดีของการผ่าตัดผ่านกล้องนะครับ ก็คือว่าคนไข้ไม่เจ็บ อย่าว่าไม่เจ็บเลยฮะ เจ็บแผลน้อยนะครับ ใช้ยาแก้ปวดน้อยมากนะครับ เมื่อเจ็บแผลน้อยก็ฟื้นตัวเร็วนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเดินได้ภายในแค่ ภายในแค่เอ่อฟื้นมาภายใน สามถึงสี่ ชั่วโมงก็สามารถเดินได้แล้วนะครับ อันที่สามก็ มีแผลเป็นที่ขนาดเล็ก อาจจะมองไม่เห็นเลยนะครับ แล้วผู้สตรีที่ไม่อยากมีแผลเป็นหน้าท้องหรือไม่อยากให้ใครเห็นเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่ดีมากนะครับ เนื่องจากแผลเล็กเนี่ยก็จะทำให้ มีพังผืดในช่องท้องน้อยนะครับ ปกติเราจะเคยได้ยินว่ายิ่งผ่ายิ่งมีพังผืด ยิ่งเลาะพังผืด ยิ่งผ่าเลาะพังผืด ยิ่งพังผืดมา แต่การผ่าตัดผ่านกล้องเนี่ย พังผืดจะไม่ค่อยมีนะครับ สุดท้ายคงจะเป็นเรื่องการเสียเลือดนะครับ ซึ่งเสียเลือดต่ำนะครับ เสียเลือดมักจะน้อยกว่านะครับ อย่างไรก็ตามเนี่ยการผ่าตัดผ่านกล้องเนี่ย ก็สามารถเกิดภาวะแทรกซ้อนได้นะครับ มันก็มีสองแบบนะครับ แบบหนึ่งก็คือว่า ไม่ว่าผู้ป่วยรายนี้จะผ่าใหญ่หรือส่องกล้องก็จะเกิดภาวะแทรกซ้อนได้เช่นกัน เช่นว่าถ้าเกิดว่าเราต้องเลาะลำไส้ออกจากมดลูกเนี่ยติดกันอย่างเงี้ย ถึงแม้เราเปิดหน้าท้องบางทีมันก็สามารถ ทะลุลำไส้ได้ นะการผ่าตัดผ่านกล้องก็เช่นกันก็อาจจะทะลุลำไส้ได้ อันนี้เป็นภาวะที่อาจจะเกิดได้ทั้งคู่ไม่ว่าจะเป็นวิธีไหนนะครับ แต่ในกรณีที่ เกิดจากการผ่าตัดผ่านกล้องเองเนี่ยที่เราต้องระวังก็คือว่า เอ่อเรื่องของ ความชำนาญด้วยนะครับคล้ายๆว่า มีปัจจุบันก็มีหมอผ่าตัดผ่านกล้องค่อนข้างจะมากนะครับ เพราะนั้นเนี่ยก็ต้องเลือกด้วยเช่นกันนี่พูดแบบตรงๆนะครับเพราะว่า เหมือนกับเราขับรถนี่ฮะถ้าเราขับรถได้ปีหนึ่งเทียบกับเราขับรถมาสิบปีเนี่ย ประสบการณ์มันก็จะต่างกัน นะหรือแม้จะทำอะไรก็ตามเนี่ยถ้าประสบการณ์เยอะเนี่ยโอกาสเกิดภาวะแทรกซ้อนก็จะต่ำ นะแบบคนที่มีประสบการณ์น้อยเนี่ยโอกาสเกิดภาวะแทรกซ้อนก็จะมากกว่า นะครับ
เมื่อคุณผู้ชมทราบแนวทางของการผ่าตัดแล้วนะคะ คุณผู้ชมก็จะสามารถเลือกได้แล้วว่าอันไหนเนี่ยที่เหมาะกับตัวเองนะคะ แต่ว่าใครที่ยังไม่เป็นนะคะ ก็ต้องเฝ้าดูแลระวังสุขภาพให้ดีนะคะ เพราะว่าอาจจะเกิดสัญญาณที่ทำให้เป็นโรคต่างๆก็ได้ค่ะ ฉะนั้นนะคะ ผู้ป่วยทุกท่านจึงควรศึกษาข้อมูลแล้วก็ปรึกษาแพทย์ ถึงข้อดีข้อเสียในการผ่าตัดทั้งก่อนและหลังอย่างละเอียดค่ะ